สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะไปดูในเรื่องของการค้นหาข้อมูลใน sub form นะคะ ที่เราเคยทำกันมา สอง คลิป จะเป็นการค้นหาแบบเป็นฟอร์มต่อเนื่องนะคะ ค้นหาแบบเงื่อนไขเดียวแล้วก็หลายเงื่อนไขเนาะ ทีนี้เราจะไปค้นหาในการทำแบบมี sub form มี main form กับ sub form บ้างนะคะ ก็ก่อนที่จะไปนะคะ ประชาสัมพันธ์ในช่องเรานะคะ ช่องเราก็จะมีการแนะนำในการเรื่องของการใช้ Access Excel Word นะคะ เอช ที เอ็ม แอล พี เอช พี MySQL แล้วก็ เอช อาร์ นะคะ เรื่องของบุคคลต่างๆเนาะ ก็ท่านผู้ชมท่านไหนยังไม่กดติดตามนะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำต่อไปนะคะ โอเค เราไปดูกันดีกว่าค่ะอ่าสำหรับคนที่ติดตามกันมานะคะ จะเคยเห็นว่าตัวนี้เราหน้าตาแบบนี้ก็คือเราเคยทำฟอร์มค้นหาข้อมูลมาเนาะ โดยที่ช่องแรกเนี่ยเราจะค้นหาด้วยรหัสใช่ไหมคะ อ่า ขึ้นมาแล้วใช่ไหม ข้อที่สองค้นหาด้วยชื่อนะคะ ชื่อแล้วก็ชอบยกตัวอย่างคำว่าส้มนี่แหละ ส้มมีสองส้มนะคะ ราคา สามสิบ อ่า ค้นหาเนาะ ถ้าเราใส่ตรงนี้มันก็จะค้นหาแค่แค่ตัวนี้นะคะ แต่ถ้าเราเอาหลายเงื่อนไขเราต้องมากดตัวนี้เนาะ หลายเงื่อนไข อันนี้พิมพ์รายงานนี้ก็ว่ากันไปนะคะ อ่า อันนี้คือหลักการค้นหาของเรานะคะ อันนี้เราใช้เป็นแบบฟอร์มต่อเนื่องเนาะ ทีนี้เราจะไม่ใช้ฟอร์มต่อเนื่องนะคะ เราจะไปใช้ฟอร์มแบบ main form แล้วก็ sub form ในคำในการทำต่อเนื่องเนี่ย เราใช้ตัว macro นะคะ ตัว macro เป็นตัว เอาเราเปิดกันให้ดูนิดนึง ตัว macro เป็นตัวเงื่อนไขเนาะ เงื่อนไข อ่า แล้วก็เดี๋ยวลองก๊อปไปดูตัวใหญ่ๆอ่า ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เราจะดูว่าเราใส่เงื่อนไขเข้าเข้าไปเนาะ โดยที่เงื่อนไขก็เลือกจากตารางตัว ไอ ดี ของเรานะคะ แล้วข้อมูล อันนี้เป็นข้อมูลที่เราเข้าไปค้นหา เราก็จะเป็นเงื่อนไขว่าสมมติว่าเราต้องการค้นหาจากรหัส มันก็จะเลือก field นี้รหัสนะคะ แล้วก็เลือก text box เข้าไปที่เราต้องการค้นหาคำที่เราต้องหานะคะ ทีนี้จริงๆแล้วตัวนี้โปรแกรมมันจะสร้าง sql ให้เรา เราเลยไม่เห็นว่าจริงๆแล้วมันเขียนว่ายังไงนะคะ วันนี้เรามาทำฟอร์มแบบต่อเนื่อง เราใช้ตัวนี้ไม่ได้นะคะ อ่ายังไม่เห็นวิธีการใช้ก็แล้วกันเนาะ ถ้าจะบอกไม่ไม่ได้เลยก็เผื่อเผื่อมีคนทำได้นะคะ แต่โดยส่วนตัวตัวนี้ก็คือยังหาวิธีทำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเขียนโค้ดเอาเนาะ โอเค ทีนี้สร้างนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นสร้างเลย เราสร้าง เราสร้าง สร้างอะไรก่อนดี สร้าง main ก่อนนะคะ เราจะสร้าง main ก่อน อ่ะ save เราตั้งชื่อว่า frm main main product นะคะ อ่า อันนี้จะเป็นเอาเป็นตัว main นะคะ ที่ตัว main เนี่ย เราจะก๊อปหัวเข้ามาเลย เอาแค่ตัวนี้พอนะคะ ก๊อปหัวเข้ามาเลย เพราะว่าเราไม่อยากเสียเวลาไปทำใหม่เนาะ อ่า อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ พอเราก๊อปมาเนาะพวกชื่อ เดี๋ยวเราดู property กันนะ อ่ะ พวกชื่อพวกอะไรมันก็จะมาด้วยเลยนะคะ เราไม่ต้องไปเสียเวลาทำใหม่เนาะ โอเค เพื่อความรวดเร็วจ้ะ อันนี้ตัว main form นะคะ main form เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปสร้าง sub form ก่อน sub form แล้วก็สร้างฟอร์มเปล่านะคะ แล้วก็เซฟก่อน เพื่อเราจะตั้งชื่อเขา frm sub product นะคะ sub product เนาะ เผื่อเราจะสร้างหลายหลายตัว แล้วก็เอาให้มันให้จำได้ ตั้งชื่อให้เราจำได้นะคะ อ่า ทีนี้เราไปมุมมองออกแบบนะคะ มุมมองออกแบบ อ่า ตรงนี้มันจะขึ้นว่าด้านซ้ายเราเนี่ยนะคะ มันจะขึ้นว่าแสดงตาราง อ่า เราเลือกตารางก่อนละกัน เลือกได้ไหม เลือกสามตัวได้ไหม โอเค เรายังเลือกไม่ได้นะคะ เอาไว้ก่อนอ่ะ อ่า เดี๋ยวดูตรงนี้ตรงนี้ เราไปเซตคุณสมบัติของฟอร์มก่อนนะคะ ฟอร์มเราจะเลือกเป็นรูปแบบเป็นแบบ Data Sheet นะคะ แล้วก็ข้อมูลแหล่งระเบียนของเราเป็น ที บี แอล Product นะคะ เรายังไม่สร้าง Query นะ เราใช้ Product นะ อ่า ทีนี้เราจะไปเลือก Data ละ เลือก Data Data เดี๋ยวหาที่ที่เอามาก่อนนะคะ Data อ่ะช่วยกันหานะคะ <laughs> อ่า เครื่องมือฐานข้อมูลออกแบบหรือเปล่า อ่า มาตรงออกแบบนะคะ ออกแบบเราจะเห็นว่าตรงแผนข้อมูลแล้วก็มีข้างๆมาเป็นเพิ่มฐานข้อมูลนะคะ อันนี้ลองดูซิ ถ้าลากพร้อมๆกัน โอเค เราเลือกพร้อมๆกัน ถ้าลากแค่ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ไม่มานะคะ เราคลิกสามตัว กดชิปนะคะ กดชิปแล้วก็ดึงมา อ่า ลากมา ดูมันจะตัวเล็กนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราเอาสัก สิบแปด แต่เราเซตตรงนี้มัน มันจะยังไม่แสดงผลในตารางนะคะ โอเค แต่ว่าเราเพื่อให้เราเข้าใจเนาะ ทีนี้เราก็เปลี่ยนเป็นรหัสสินค้า ตัวนี้เป็นชื่อสินค้า อันนี้เป็นราคา เวลาเปลี่ยนตัวช่อง Data เราถึงจะเห็นนะคะ ดับเบิลคลิกดูซิไม่มา เราปิดไปหมดก่อนนะคะ เราคลิกขวาแล้วก็เปิดนะคะ ถ้าบังเอิญว่ามันไม่มาเนาะ อ่ะ ทีนี้เราจะเซตตัวนี้ให้มันให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ เราไปที่หน้าแรกแล้วก็มาเซตตัวนี้นะ เราขอ สิบแปด เลยแล้วกัน อ่ะ โอเค อันนี้เป็น sub form เรานะคะ อ่ะ sub form น่าจะเซตเท่านี้เนาะ จะเซตเท่านี้ เดี๋ยวเราไปที่ main form ต่อ main form เราก็ไปดึงตัวที่เราจะทำเป็น sub form เนี่ยค่ะ เข้ามาใส่ในฟอร์มของเรา อ่า ก็ลากมาตามที่ชอบนะคะ ไอ้ตัวนี้ก็ label นี้ลบออกไปก็ได้ค่ะ อ่า มาแล้วนะคะ ตัว main กับตัว sub มาแล้วเนาะ ทีนี้เราจะมาเขียนโค้ดกันละทีนี้ เขียนโค้ดนะคะ อ่า ลองเขียนไปด้วยกันนะคะ ลองเขียนไปด้วยกันเนาะ โอเค ตัวนี้ค้นหารหัสสินค้า คือเราจะเอาช่องนี้นะคะ ช่องนี้เราตั้งชื่อไว้ว่า txt search search หนึ่งนะคะ อ่า ตัวปุ่ม การทำงานก็คือเมื่อเราพิมพ์ตัวนี้เสร็จเรามากดที่ปุ่มนะคะ พอกดที่ปุ่มก็ให้มันไปค้นหาข้อมูลเนาะ อันที่อันเก่าที่เราใช้เราใช้เป็น macro หนึ่งนะคะ ทีนี้เราจะไม่ใช้เนาะ แบบ sub form เราไม่ใช้ เราจะไปเขียนโค้ดเองนะคะ เราจะไปตัวสร้างโค้ด อ่า เดี๋ยวเราสร้างไปทีละอันเนาะ dim dim เราจะต้องประกาศตัวแปรก่อนนะคะ as string dim ก็คือเป็นตัวบอกว่าเราจะประกาศตัวแปรแล้วนะ sql คือตัวแปรนะคะ as ก็คือตั้งให้มันเป็นแบบไหน อันนี้เป็นรูปแบบของตัวแปรนะคะ ก็เป็นแบบข้อความเนาะ อ่า sql เท่ากับ อ่า double quote ก่อนอันนึงนะคะ อ่า select อันนี้เราเขียนโค้ดเต็มๆเนาะ select star from T B L product where T B L ไม่ใช่ where product I D like อ่า เริ่มมา เริ่มมาแล้วนะคะ เริ่มมาตัวของเรา like star ใช่ไหมอ่า double quote ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นตัว text box ของเรา search หนึ่งถูกไหมอ่า ตัวเชื่อมต่อนะคะ double quote star single quote แล้วก็ double quote นะคะ โอเค อันนี้ อ่า น่าจะ น่าจะพิมพ์ถูกนะ คิดว่าถูกไว้ก่อน อ่ะ พอเราพิมพ์คำสั่ง sql แล้วเนี่ย เราต้องเอา sql เนี่ยไป execute ในตัว record set record source นะคะ อ่ะ มันก็จะ นี่แหละ ชื่อๆของมัน วิธีการเรียกใช้ เราจะไปเอา อ่ะ เดี๋ยวเราไปชี้ก่อน ตัวนี้เนาะ ตัวเนี้ย ถ้าเรา อันนี้เราตั้งเป็นภาษาไทยนะคะ เมนูมันจะบอกว่าข้อมูลเนี่ย เราเป็นเอาแหล่งระเบียนคือ T B L product นะคะ ชุดระเบียนเป็นแบบ Dataset เนาะ อ่า อันนี้เราเป็น Data Sheet โอเค ไม่มีอะไร อ่า ทีนี้เวลาเราเรียก เราต้องเรียกว่า form เรา form แล้วเราต้องเรียกตัว main ตัว main แล้วก็ตัว sub main นะคะ แล้วก็ form อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ถึงจะเป็น record source เพื่อที่จะเปลี่ยนจากตัวนี้นะคะ ตัวแหล่งระเบียนเนี่ย ตัว record source แหล่งข้อมูล ใช่ปะเอาคลิกใหม่ แหล่งข้อมูลก็คือ record source ของเราเนี่ยค่ะ เป็น T B L product อ่า form มี s นะคะ แล้วก็เครื่องหมายตกใจ form ชื่อ main form form ที่เราทำเป็น main frm main product อ่า น่าจะพิมพ์ถูกนะคะ แล้วก็ frm sub product อันนี้เป็น sub form นะคะ แล้วก็จุด form อีกครั้งหนึ่ง form อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จุด record source เท่ากับ sql ก็คือเราส่งตัว sql ไป execute ในตัว form ตัวนี้นะคะ ตัว sub form ตัวนี้ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ไม่แน่ใจว่าพิมพ์ถูกหรือเปล่านะเนี่ย อ่า ก็ถูกอยู่นะ เดี๋ยวถ้ามันรันไม่ผ่านเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงนะคะ โอเค อ่ะ เขียนแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราไปลองดูรันดู อ้าว ถูกแฮะ หก ตัวนี้นะคะขึ้นมาอันเดียวเนาะ หน้าอะไรก็ได้หลังอะไรก็ได้ หก ค้นหาสินค้า อ่า มันถูกแล้วนะคะ เมื่อกี้เราเขียนโค้ดถูกแล้วเนาะ โอเค อ่า แต่ว่ามันไม่ขึ้นเป็นตัวใหญ่อะ แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ถูกเนาะ อ่า แต่จริงๆมันถูกแล้วนะคะ frmmainproduct ทำอะไรต่อ ทำอะไรต่อ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าง่ายกว่าหรือว่ายากกว่าที่เราทำไอตัวที่เป็น continuous form นะคะ อ่ะ เรามาซ้อมอีกแล้วกัน ซ้อมอีก เอาตัวค้นหาตัวนี้นะคะ ค้นหา ค้นหาตามรหัสใช่ป่ะ อ่า แล้วก๊อปมาเลย ก๊อปมาเลย ก๊อปมาเลยนะคะ เราจะเป็นประเภท copy and development นะ ตัวนี้ที่เราเคยสร้างเหตุการณ์ไว้ เราใช้ macro สองนะคะ แล้วก็ลบออกไปนะคะ แล้วก็ไปเลือกตัวสร้างโค้ด อ่า มาแล้ว ระวางเลยนะคะ ที่เราจะเปลี่ยน อ่า มาอธิบายตัวนี้อีกทีหนึ่ง select ก็เลือกเนาะ star คือทั้งหมดเลย จากตารางตัวนี้ product นะคะ โดยที่ product ไอ ดี มีค่าอะไรก็ได้ หลังอะไรก็ได้ โดยค่าข้อมูลที่ส่งเข้าไปเนาะ ถ้าเราถ้าถ้าเราใส่เท่ากับก็คือจะต้องตรงเป๊ะๆนะคะ อันนี้ก็คือ อันนี้อะไรก็ได้ like ก็คือเหมือนคล้ายๆเนาะ อ่า ทีนี้ name ใช่ไหมคะ เราลืมแล้วว่าเราตั้งชื่อ field ไว้ว่าอะไร เดี๋ยวขอกลับไปดูชื่อ field ก่อน product ไอ ดี product name แล้วก็ price นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะค้นหา สาม ตัวเนาะ product name มันติดกันเนาะ N A M E อย่างนี้เนาะ search สองนะคะ สอง เพราะว่าเราตั้งไว้สอง เราไปดูกันก่อนก็ได้ค่ะ อันนี้ตั้งไว้สอง เราให้ใส่ข้อมูลตามตัวนี้เนาะ อันนี้นะคะ สอง อันนี้ถ้ามาเป็นตัวราคาก็จะเป็นสามเนาะ ไล่ ไล่ไปถูกทีละเลข อ่า โอเค อันนี้ก็ไม่ พอบรรทัดนี้ก็ไม่เปลี่ยนอะไรนะคะ เปลี่ยนแค่ตัวนี้ อ่ะ ไปรันดู ปั๊บปั๊บปั๊บ main ใช่ไหม อันนี้ถ้าสมมติว่าเราใช้ปุ่มตัวเนี้ยว่าเหมือนเดิมเนาะ มันไม่กระทบกับปุ่มอื่นนะคะ มันกระทบแค่ปุ่มที่เราทำเท่านั้น อ่า มะ มีสองมะนะคะ อ่า ไปดูอีกอัน ที่เราจะทำปุ่มนี้นะคะ ปุ่มนี้เป็นเหตุการณ์เป็นแมคโครสาม เราไม่เอา เราจะเขียนโค้ดเองนะคะ อ่า ก๊อปมาเลย เมื่อกี้ price เราจะหา field price เป็น search สามเนาะ เราดูกันแล้วนะคะ บรรทัดล่างไม่ต้องแก้ไขนะ อ่า รันดูค่ะ ยี่สิบ อืม ยี่สิบ ห้าสิบ อ่า ทีนี้ไม่เอา like price เราไม่เอา like ดีกว่า เราเอาเป็นราคา อ่า มากกว่าหรือน้อยกว่าเนาะ เดี๋ยวเราลองเขียนดูนะคะ เอาราคามากกว่า มากกว่าสิ่งที่เรา search เข้าไปนะ อันนี้มันเป็นตัวเลข เดี๋ยวเราน่าจะใช้ตัวนี้ได้นะคะ อ่ะ ดูก่อนว่ามัน error ไหมนะ ถ้า error ก็เดี๋ยวมาเปลี่ยน อืม ไม่ error นะ มันเป็นตัวเลข มันก็เลยไม่ error นะคะ ยี่สิบ บาท เราต้องการค้นหาราคาที่มากกว่า ยี่สิบ บาท มันก็จะขึ้นมาหมดเลย ถ้ามากกว่า ยี่สิบห้า ล่ะ ก็จะมี สามสิบ อ่า มากกว่า สามสิบ อ่า โอเค ก็จะเห็นแล้วนะคะ อันนี้มันมากกว่าเนาะ อันนี้แล้วแต่เงื่อนไขเราเนาะ อ่า ทีนี้เราจะมาทำซับซ้อนนิดนึง คือเราจะมาค้นหาทุกเงื่อนไขนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปค้นหาทุกเงื่อนไขกัน ค้นหาทุกเงื่อนไขเราใช้ แมคโคร สี่ เราก็ไม่ใช้นะ เราก็จะไป อ่า สร้างโค้ด สร้างโค้ด วางสิ่งที่เรา copy ไว้นะคะ select star from where like อ่า แล้วก็เขียนโค้ดต่อไป โค้ดต่อไป เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะคะ ปึ๊บ มันจะมี double quote อยู่ตรงนี้เนาะ เราก็ไปแทรกตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราแทรกอันเดียวก่อนนะคะ and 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 product name like star double quote txt search สอง and ใช่ไหม หนึ่งดาว แล้วก็ อ่ะ ตัวนี้ อ่า โอเค มันไม่ให้นะ มันผิด โอเค ตรงนี้ต้องจะต้องเป็น อ่า double quote ก่อน แล้วก็ and แล้วก็ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราก็ค่อย ค่อยๆทำไปนะ <laughs> ชุบ อันนี้นะคะ สมมุติว่าเดี๋ยวเราตัดนี้ก่อนเนาะ เอาใหม่นะ อ่า ตัวนี้มันใช้ได้แล้วใช่ไหมคะ เราจะ and เพิ่ม แล้วก็บวก ตัว and เข้าไป แล้วก็ and อ่า ตัวนี้เนาะ มันต้องเป็น double quote นะคะ ใช่ปะ double quote star single quote แล้วก็ double quote อ่า โอเค มันเป็น string อะเนาะ มัน มันจะตรงนี้นะคะ พวก พวกเครื่องหมายอะไรเนี่ย มันจะติดนิดหน่อย เมื่อกี้เราเอา ไอ ดี กับเราเอาตัวนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราเอาตัวนี้แล้วก็ อ่า ไม่มี อ่า เอาหนึ่ง แล้วก็เราเอาอะไรดี เอาหนึ่ง มันมีอะไร มีส้มนะคะ มีส้มที่มันจะออกมาสองตัว อ่า เนาะ สองเงื่อนไขนะคะ เหลือราคา เอ้ย ราคาเราจะเขียนยังไงเนาะ ราคา เดี๋ยวเราคอมเมนต์ไว้ก่อนนะคะ เผื่อเขียนผิดเนาะ ราคานี้เราจะเอามากกว่าเนาะ ตามเมื่อกี้ เป็นเขียวๆก็คือคอมเมนต์นะคะ and ทีเนี้ย and อ่า อ่ะ ต่อบรรทัดใหม่ เดี๋ยวลองดูนะคะ ไม่รู้ว่าจุดเท่ากับ มัน error ไหม อ่า ไม่น่าจะ อันนี้น่าจะใช้ได้นะคะ ก็คือต่อ ต่อมันยาว มันเกินหน้าจอเนาะ เราก็เลยต่อมาตรงนี้แทนนะคะ อ่า and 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 price มากกว่าใช่ป่ะ มากกว่า มากกว่า แล้วก็ใส่ตัวนี้เลย ปิดเลยนะคะ แล้วก็เชื่อมด้วย txt search สาม โอเค น่าจะไม่ error นะคะ อ้าว ไปดูกัน error ไม่ error อืม ได้แล้วนะคะ ไม่ error นะ ก็ตามตัวนี้ ยี่สิบล่ะ อ่า โอเค ใช้ได้นะคะ ก็วิดีโอนี้ก็จะจบแล้วแหละ อันอื่นก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันในวิดีโอต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการค้นหาข้อมูลในฟอร์มที่ทำเป็นแบบ sub form นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะเลือกใช้เนาะ เราชอบวิธีไหนนะคะ ถ้าใช้ sub form เป็นฟอร์ม sub form เราต้องเขียนตัวนี้ เขียนตัว sql จะง่ายกว่านะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นไอตัวฟอร์มต่อเนื่องเราก็ใช้ macro ก็ได้ หรือจริงๆเราจะใช้ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ ก็จะไปแล้วค่ะ ถ้าอ่าประชาสัมพันธ์อีกรอบนึงแล้วกัน ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ ไปจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ